ช้อปปิ้งเมืองเก่าลี่เจียง
จ้า
ตอนนี้อยู่ที่เมืองโบราณลี่เจียง ชีโบสลบปัก ก็เลยส่งป๊าป๊าเป็นตัวแทนไปเดินเล่น กับพี่บาพี่นาลัลลี่ป้าเจี๊ยบ สองสวและเด็ก นั่งพักนั่งรอ อืมป้าเจี๊ยบช้อปปิ้งด้วยอาลีเพย์
สิบหยวนโอเคโอเค
ไปดูสิคะไปดูสิ เดินไปดูสิ
เขาคุยกับหนู
เออก็ไปคุยกับเขาสิ
หนูก็ไม่เป็น
เอาเดินไปจะไปเลือกเนื้อกบมาแล้วเนี่ย มาดูว่าจะเอาอะไร มันมันไม่ใช่แบบระบบอันนั้น
แล้วอันนี้สองอัน ได้ไหม
ถามราคาเขาถามเป็นไหมล่ะ ถ้าถามเป็นแม่จะให้ซื้อ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำที่เป็นกระจกใสอะพอกดปิดเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นกระจกขึ้นฝ้าให้เนาะ แต่ตอนพอพอเรากดเปิดล็อกปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นอะไรนะ เป็น เป็นกระจกใสแล้วพอเรากดล็อกมันก็จะเป็นกระจกมีฝ้าแล้วก็นั่งฉี่ข้างใน แล้วแม่ก็ฉี่เลยใช่ไหมมันจะมันจะอ๋อมันจะเป็นสีทึบเอง อ๋อแล้วมันก็จะกระจกใส ไปไป เลือกเอาอะไรอ่าได้อะไร อืม อ่าอ่าได้หรือยัง จ่ายตังค์ขยับมา อืม เขาบอกเคชิงชนะเหรอ คุยกันรู้เรื่องไหมถามหรือยัง
อุ้ยแม่มันแพงอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่
ยี่สิบแปด
เมื่อกี้อันนั้นเหรอยี่แปดเหรอ นี่ลาลี่ไล่แล้ว อันนี้ก็สิบ
เอาอันนี้เอา
อืม อันนี้หันหน้ามาเป่าให้แม่ฟังสิ
อยากได้ของจิ๋วอ่ะ
ของจิ๋วคือยังไงไปดูราคาไปถามราคามาค่ะ ซื้อของมาได้สองสามชิ้นสองสามร้านแล้ว
แม่ที่ตัดเล็บ
ที่แต่เล็บ ลาลี่อ่าวางไว้กับอ่า เดี๋ยวแม่ไปถามราคา
แม่หนูอยากได้ที่ตัดเล็บ
อุ้ยลาลี่เอาวาง น้ำอะไรลูก น้ำอะไรอ่ะ จะมาชิมไหมน่ะ
好喝吗？你是哪里的呀？
<laughs> ชิมไหมเนี่ยเขาชิมกันหมดแล้วอ่ะ เชียร์เชียร์ด้วยสิ
有点烫，吹一下，吹一下。
อืม
มันบอกว่าเขาบอกว่าช่วยให้อันนี้คอ
ช่วยอะไร
试一下，
อ๋อ
这个是润喉，
อ่าฮะ
润喉。
โอ้ร้อนมาก
แบบอือเลยอ่ะเยี่ยม
คืออะไรไม่รู้เนี่ยเขาให้ชิมเนี่ย
我尝一下这个，
เอ้า
这个不一样的。
อืม อันนี้อร่อยนะ
你们来自哪里？
สำเร็จได้มาเท่าไหร่
มันหนึ่งจุดสองหยวนต่อกรัม
ต่อกรัม
อ่าเนี่ยตอนเนี้ยเท่านี้ร้อยหยวน
อ่า ร้อยหยวนแล้วเอากลิ่นแล้วรวมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ เลือกอย่างเดียวแล้วก็ก็ชี้บอกเขาแล้วก็ร้อยหยวนบอกถามเขาว่า mix ได้ไหมเขาบอกไม่ได้
อ้าวนี่คือร้อยหยวนหรือร้อยบาท
ร้อยหยวนนี่ หนึ่งจุดสองกรัมต่อหยวน
ก็ห้าร้อย
ห้าร้อย
ก็นี่ไงจะถึงบอกว่าจะขอแบ่งเขานั่นแหละ
<laughs> แต่ก็ ก็แบ่งก็ได้แค่นี้แหละเต็มที่ก็ได้หรือว่าไม่รู้ถ้าไม่ถ้าไม่ถึง
คุ้นนะเนี่ย
ถ้าไม่ถึงร้อย
เนี่ยเขาจะมาซื้อ เนี่ยเขาไปซื้อชามาแล้วจะเข้าร้านนี้เข้าหรือยังคะ
ยังยังไม่เข้าร้านนี้
เข้าไปไหมจะซื้อจะชิม
แต่มันก็มันก็ใส่นิดเดียวนะมันกินได้นานอยู่ใส่นิดเดียวก็ใส่น้ำร้อน
หอมได้ชิมอยู่ใช่ไหม
ได้ชิมอยู่
นึกว่าจะไปซื้อชานมร้านนู้น
นั่นแหละ เอาเหรอคะ โอเค
อันนี้มันจะบำรุงสายตา
ใช่ แล้วก็มาชิม
Thank you
อร่อย
อร่อยก็จะเอาไหนมั่งอ่ะ
เอาวันที่หนูกินนะเมื่อกี้
เหรอ เนี่ยแหละเนี่ยอันนี้เขากาแฟเขาจะกินอันเนี้ย
เขาเรียกว่าตังเม ตังเม ไม่ใช่ดิ ใช่ขนมขนมตังเม ตังเมเกาหลีไอ้ยตังเมเกาหลี
สามสิบหกหยวนเหรอ
ฮะ ไปเดินไปค่ะ เดินไปกับไกด์ ยังไม่จบค่ะ
ยังไม่จบยังไม่จบ
อ่า แถมเลยค่ะ กิโลสุดท้ายแล้ววันเนี้ย
อ่า อ่าผลไม้ซื้อกินสดๆได้แต่ห้ามซื้อกลับบ้าน โอ้ยสิบหยวนเป๊ะเลยอันนี้ เสือเป๊ะๆเลย
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
อ่านะครับเวลา วันพรุ่งนี้เช้านะครับประมาณตอนหกโมงเช้า นะครับหกโมงเช้าหกโมงครึ่งในประมาณนี้นะครับอุณหภูมิมีแค่ประมาณสี่องศา นะครับสี่องศานะฮะประมาณตอนหนาวสุดประมาณตีห้าครับ ตีห้าเนี่ยฮะประมาณตอนที่อุณหภูมิหนาวหนาวสุดประมาณหกโมงครึ่งตอนนั้นออกมาประมาณห้าห้าองศา นะครับเดี๋ยวเสื้อกันหนาวเตรียมพร้อมหน่อย นะครับอ่ะ ก็จะมีกับข้าวมั่งนะครับ
อ๋อช่วยๆ อันนี้มีน้ำบ๊วยด้วยนะลูก
อ่าแล้วก็ปลาแซลมอนนะปลาแซลมอนแบบทำสดๆนะครับ
อันนี้มีน้ำมีน้ำบ๊วยนะ แล้วก็มีเบียร์
อ่าทำสดนะไม่ใช่ไม่ใช่แบบปลาแซลมอนญี่ปุ่นต้องเอาแช่เย็นให้มาทำให้นะน้ำบ๊วยครับน้ำชา น้ำชาเนาะ น้ำบ๊วยร้านทำเอง อร่อยครับอร่อย เย็นไหมเย็นไหม อ่าลองฟั
กินเผื่อพ่อ ว้าว โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอะไรด้วย
โอเคค่ะ ปิดได้ ตอนนี้ทุ่มกว่านะคะทุ่มประมาณทุ่มสิบนาที อ่า อืม สามทุ่ม ไปซื้อของ เก่งมากนี่เราพักที่โรงแรมนี่
คีโวไปช็อปอะไรอ่ะ
อันนี้กำลังเล่นเกมอะไร
สองดูหมอครับ แม่หมอก็จะดูหมอให้ครับ
แม่หมู
สามแม่หมอ แม่หมอคนเนาะ
คุณแม่ดู
ดู
หอยหมอ
เป็นไงบ้าง
นักกบอันนี้หอยหมอ
หอยหมอ